คุณนพไปกวนเขาอีกแล้วอ่ะ
เอา เราก็อยากรู้อยากเห็นบ้างเนาะยังไงครับน้องมิ้นทำอะไรครับ
อันนี้กำลังจะเปิดใบเสนอราคาให้ลูกค้าค่ะ
โอ้ทำไมพูดแบบพูดนุ่มนวลเชียวแบบไม่ได้ถ่ายกล้อง มีอะไรอีกอ่ะ <laughs> ดูดิได้ยินเสียงหัวเราะไหมอ่ะ อ๋อเปิดใบเสนอราคาลูกค้า
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเอาอะไรครับ
ลูกค้าสนใจตัว table ของเราค่ะพี่นพ
อ๋อตัว table โอ้ตัว800เลยเหรอ
ใช่ ตัว800ค่ะ
ลูกค้าไปใช้ยกอะไรอ่ะ
ลูกค้าเขาเอาไปใช้เดี๋ยวหนูก่อนนะคะ
อ๋อเห็นเขาถามตัว hand stacker ด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้เขาเป็นลูกค้าเหมือนที่ซื้อแล้วเหมือนไปจำหน่ายต่ออะค่ะ
อ๋ออย่าง dealer อย่างนี้เราก็มีเนาะ
มีค่ะมีเหมือนกันใช่
เรามี dealer จำหน่ายแบรนด์ MultiX เราต่อด้วยเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
มีอยู่ในนี้ด้วย อ๋อนี่เราก็จัดส่งให้เขาได้
จัดส่งให้ได้หมดเลยค่ะลูกค้าสนใจก็คือจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศเลย
ครับ แล้วไปเองไหมครับเนี่ย
อยากไปเลยค่ะพี่นพ
<laughs> อยากไป <laughs> เดี๋ยวให้ติดรถกับขนส่ง
เดี๋ยวให้ติดรถขนส่งไปเกาะล้อไป
ไม่ ไม่ใช่ไม่ได้ให้นั่งข้างหน้านั่งข้างหลัง
นั่งข้างหลังเกาะรถไปใช่ไหมคะ
เกาะกับรถไปเดี๋ยวรถลูกค้าเสียหายให้มิ้นเกาะนะ
ได้
ดูใจร้ายเนอะ
แล้ว <laughs> เอาเดี๋ยวจะใส่ซูเปอร์แมนข้างหลังแล้วก็เกาะเลย
ลูกค้าประทับใจน่าดูเลยขายเองส่งเองเลยค่ะ
<laughs> รถโฟล์คลิฟต์ต้องเรา Multi-X